ทุกคนครับ ถ้าจะหลงผมก็จะหลงตรงนี้แหละ เพราะว่าขาขึ้นเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นทางนี้นะ ผมอ้อมไปขึ้นนู่นครับ เพราะไม่รู้ เนี่ยดูสิ มันไม่เป็นทางคนเดินเลย มันเป็นโขดหินอะ ตรงนี้คุณระวังไว้นะ ผมก็ไม่ได้ mark ไว้ด้วยสิ ตอนขึ้นมา โอ้ หินนี่แบบ ตะไคร่เกาะเต็มเลย ดูสิ บรรยากาศยังกับหนังจักรวง ถูกไหม น่าจะถูกแหละ เป็นร่องน้ำแหละ ต้องขอบคุณรองเท้าจาก วิชูรันนิ่งนะเนี่ย คือ คู่นี้ซื้อมาใส่ครั้งนี้ครั้งที่2ครับ ครั้งแรกก็คือตอนกลับจากกรุงเทพใหม่ๆ ตรงนี้แหละ ที่บอกว่า ขึ้นเดินขึ้น10 เมตรพัก5 นาทีอะตรงนี้เลย ดีไม่ดีเกิน5 นาทีอะ แต่ขาลงนี่คือแบบรวดเดียวอะ จบเลย โอ้โหแบบ รองเท้านี่แบบ ทดสอบรองเท้าจริงๆอะ มีแต่หินแบบลื่นๆ โอ้โห ดูไม่รู้เขาลงไป ทางเขาลงไปหาของป่ามั้ง โอเคครับ เดี๋ยวเดินต่อเดี๋ยว นี่ผมต้องลงตรงไหน ไม่ใช่แล้ว ผมต้องลงตรงนี้ เหี้ยเกือบลงอีกแล้ว โอเคครับ เอาจริงนะ คือตอนนี้คือหลงแล้วครับ คือแบบเดินมาผิดช่องอ่ะ หลงจริงอ่ะ แต่เดชะบุญ เนี่ย ยังมีจุดนี้ให้ผมสังเกต ไม่งั้นแล้วก็ ธุดงค์ป่าอีก นานเลยอ่ะ เนี่ย ยังดีนะ ที่เขายังมาสร้างอะไรไว้ตรงเนี้ย ไม่งั้นแล้วก็